คำอธิษฐานประจำวัน สาธุการแด่พระเจ้าพระบิดาผู้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลก พระวจนะของพระเจ้าเที่ยงธรรม และพระราชกิจของพระองค์ก็สำเร็จด้วยความซื่อสัตย์ พระองค์ทรงรักความชอบธรรมและความยุติธรรม แผ่นดินโลกเต็มด้วยความรักมั่นคงของพระเจ้า และโดยพระวจนะของพระเจ้า ฟ้าสวรรค์ก็ถูกสร้างขึ้นกับบริวารทั้งปวง ก็ด้วยลมพระโอษฐ์ของพระองค์ พระเจ้าทอดพระเนตรจากฟ้าสวรรค์ พระองค์ทอดพระเนตรบุตรทั้งปวงของมนุษย์ จิตวิญญาณของข้าพเจ้าทั้งหลายรอคอยพระเจ้า พระองค์ทรงเป็นความอุปถัมภ์และเป็นโล่ พระเจ้าทรงใหญ่ยิ่งนักสรรเสริญพระเจ้า ข้าแต่พระเจ้า บุคคลผู้ดูหมิ่นพระวจนะนำการทำลายมาถึงตนเอง แต่บุคคลผู้นับถือพระบัญญัติจะได้รับบำเหน็จ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระวจนะของพระองค์ที่ทรงดลใจมีการบันทึกไว้ เพื่อเป็นประโยชน์ในการสอน การตักเตือนว่ากล่าว ซึ่งเป็นเหตุให้ข้าพเจ้าหลายได้รับการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขอุปนิสัย และยังได้รับความรู้พร้อมทั้งความเข้าใจ เพื่อช่วยข้าพเจ้าหลายดำเนินชีวิตใหม่ได้อย่างถูกต้อง เป็นไปตามพระประสงค์ของพระองค์พระบิดาเจ้าข้า โอ้ข้าแต่พระเจ้า ยิ่งนับวันมนุษย์ก็ยิ่งติดบ่วงอำนาจของความบาปเพิ่มมากขึ้น เพราะต่างคนต่างก็มีความโลภ อยากจะได้ อยากจะมี และอยากจะเป็น จึงได้เปิดโอกาสให้แก่เหล่าวิญญาณชั่วต่างๆ เข้าแทรกแซงทางความคิด และชักนำให้คนจำนวนมากมายทำบาปซ้อนบาปตามยุทธุบายของพญามาร โดยได้ยกอวัยวะไปใช้ในทางการธรรม เข้าไปพัวพันเกี่ยวข้องกับการงานของเนื้อหนังวันแล้ววันเล่า ซึ่งต่างก็กำลังสัมสมโทษให้กับตัวเองในวันพิพากษาที่จะมาถึง ข้าแต่พระเจ้าในวันนี้ ข้าพงหลายมีใจที่สำนึกผิด จึงขอถ่อมใจลง สารภาพความผิดบาปทั้งสิ้นที่ได้กระทำต่อเบื้องพระพักตร์ของพระองค์ ขอพระองค์ทรงโปรดเมตตายกโทษให้อภัย และขอทรงสร้างใจที่สะอาดขึ้นใหม่ ภายในข้าพงหลายด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า ข้าแต่พระเจ้า ขอพระองค์ทรงเร้าใจคริสเตียนไทยทุกๆคนในทุกๆคริสตจักร ให้มีความตั้งใจจริง ในการศึกษาพระวจนะของพระองค์ทุกๆวัน ขอให้ต่างคนต่างก็ตรึกตรองพระคำของพระองค์ทั้งกลางวันและกลางคืน ตลอดจนระวังที่จะทำตามข้อความที่เขียนไว้นั้นทุกประการ เพื่อพี่น้องคริสเตียนไทยทุกๆคนจะมีความจำเริญและจะสำเร็จผลเป็นอย่างดี ตามพระดำรัสของพระองค์ โอ้ข้าแต่พระเจ้า ขอไฟแห่งการเจิมจากองค์พระวิญญาณ หล่อหลอมความรู้ของพระเจ้า ให้เข้าเป็นหนึ่งเดียวกันกับจิตใจของข้าพงหลาย เพื่อทุกคนจะได้คิดตามอย่างความคิดของพระองค์ และพูดตามอย่างที่พระองค์ทรงตรัส และขอทรงโปรดเติมเต็มความรักที่สมบูรณ์ของพระองค์ให้กับข้าพงหลาย เพื่อช่วยพี่น้องคริสเตียนไทยทุกๆคน มีความกล้าในการประกาศเป็นพยาน โดยปราศจากความกลัวใดๆ ด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า ข้าพงหลายจึงอธิษฐานกราบทูลขอต่อพระองค์ ขอให้ทุกๆสิ่งเป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์ ขอบคุณพระองค์ในพระนามองค์พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน